แกะวิธีคิดอีลอน มัสก์ที่ใช้ปั้นหลายธุรกิจแม้ไม่มีประสบการณ์มาก่อน ส่วนใหญ่แล้วธุรกิจที่อีลอน มัสก์ปั้นขึ้นมา เริ่มต้นจากการที่เขามักไม่มีความรู้หรือไม่ได้คลุกคลีในแวดวงนั้นมาก่อน
Eh, not bad.
แต่เขาปั้นธุรกิจจนประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ ด้วยหลักคิดที่เรียกว่า first principles ที่บอกว่าเราต้องวิเคราะห์ปัญหาธุรกิจไปให้ถึงแก่นแท้ของปัญหา ผ่านการตั้งคำถามไปเรื่อยๆว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมาจากอะไร มีวิธีแก้อย่างไร แล้วยังมีวิธีการอย่างอื่นอีกไหมที่ไม่ใช่วิธีการแบบเดิมๆ อย่างเช่นปัญหาที่ว่าทำไมแบตเตอรี่ไฟฟ้าถึงมีราคาแพง จนทำให้ไอเดียธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าเป็นไปได้ยาก เพราะสู้ราคารถยนต์สันดาปไม่ได้ แต่ด้วย first principles กับการตั้งคำถามว่าแบตเตอรี่ไฟฟ้ามีส่วนประกอบอย่างไร มีการซื้อขายที่ประเทศไหนบ้าง แล้วถ้าซื้อวัตถุดิบจากหลาย ๆ ที่จะช่วยลดต้นทุนได้ไหม สุดท้ายอีลอน มัสก์ก็ได้คำตอบว่าจริง ๆ แล้วแบตเตอรี่มีต้นทุนต่ำลงได้ เพียงซื้อส่วนประกอบโดยเฉพาะลิเธียมได้ในราคาถูกลงจากประเทศที่ต่างกัน และเขายังหาวิธีลดต้นทุนแบตเตอรี่ด้วยวิธีอื่น ๆ จนกลายเป็นที่มาของโรงงานผลิตแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Gigafactory ซึ่ง First Principles ก็กลายเป็นแนวคิดรากฐานสำคัญของอาณาจักรธุรกิจอีกมากของอีลอน มัสก์